ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว EUI2O ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มีอัปเดตเพจใหม่นะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เพครับ Free Fire อัปเดตใหม่นะครับ Free Fire ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนอัปเดตใหม่นะครับเซิร์ฟเวอร์จะเปิดเร็วๆนี้โธ่เอ้ยตาย เว็บนี้นะครับ ที่ Free Fire อัปเดตใหม่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก่อนจะถึงคอมเมนต์นะครับ เว็บนี้นะครับ
I just want your company.
ผมจะไม่บอกก่อนนะครับ เพราะว่าพูดเยอะนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะจบช้านะครับ
No
นะครับแค่นี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครนะครับบ๊ายบาย